ที่เรื่องของภาพรวมสถานการณ์เหตุอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ที่ล่าสุดเนี่ยหลายพื้นที่ระดับน้ำลดลงเริ่มคลี่คลายแล้ว แต่ว่ายังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ใน 5 จังหวัดนะคะ ซึ่งล่าสุดทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาได้สรุปรายงานสภาพฝนที่ตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะแต่ว่าปัจจุบันเริ่มคลี่คลายไปแล้ว มีพื้นที่ได้รับผลกระทบรวม 11 จังหวัดค่ะ คือที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส รวม 101 อำเภอ 584 ตำบล ประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ย 689,000 กว่าครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต 30 รายนะคะ โดยปัจจุบันยังมีน้ำท่วมอยู่ใน 5 จังหวัด 28 อำเภอ 776 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบอยู่ 25,917 ครัวเรือนค่ะ ประกอบไปด้วยจังหวัดสุราษฎร์ธานียังท่วมขังใน 7 อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบ 9,000 กว่าครัวเรือน นครศรีธรรมราชน้ำท่วมขังใน 10 อำเภอนะคะ คือมีที่อำเภอเมือง อำเภอพระพรหม อำเภอเชียรใหญ่ อำเภอชะอวดนะคะ แล้วก็มีประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ย 184,000 กว่าครัวเรือนค่ะส่วนที่ตรังยังคงมีน้ำท่วมในพื้นที่ 2 อำเภอ คือที่อำเภอเมืองตรัง แล้วก็อำเภอกันตัง ประชาชนได้รับผลกระทบ 2,033 ครัวเรือนนะคะ พัทลุงยังมีน้ำท่วมใน 5 อำเภอค่ะ คือที่อำเภอควนขนุน อำเภอเมือง อำเภอเขาชัยสน ปากพยูน แล้วก็บางแก้ว ประชาชนได้รับผลกระทบ 3,122 ครัวเรือน และสุดท้ายคือที่สงขลา น้ำท่วมขังใน 4 อำเภอนะคะ มีอำเภอกระแสสิน อำเภอสิงหานคร ระโนด สทิงพระประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ย 1494 ครัวเรือนค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ยังคงนำเรือท้องแบน รถผลิตน้ำดื่ม รถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย รถสุขาเคลื่อนที่ รถประกอบอาหาร รถไฟฟ้าส่องสว่างเข้าไปให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง โดยช่วยกันขนย้ายสิ่งของไปไว้ที่สูง แล้วก็เร่งระบายน้ำที่ท่วมขัง รวมถึงแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วน